ค่ะโกดังตุนมือสองนะคะ อันนี้มาพบกับเซตที่พี่มดแบบว่าตั้งใจภูมิใจเสนอมากเลยนะคะ มันเป็นเซตเสื้อลายทางกับลายจุดนะแบบน่ารักมากน่ารักมากในความคิดของพี่มดนะน่ารักมากตั้งใจจัดมาอย่างดีเลยนะอันนี้เดินทั้งโกดังนะได้มาทั้งหมด เป็นเสื้อนะคะ14ตัวนะคะนี่อันนี้น่ารักมากกิ๊บเก๋เป็นเสื้อ14ตัวนะคะแล้วก็เป็นแสก12ตัวนะคะเสื้อเนี่ยคิดไปในราคาแค่ตัวละ30บาทเท่านั้นนะคะ30บาทแบบโคตรถูกอ่ะอันนี้แบบมาราคาโปรโมชั่นกันสุดฤทธิ์เสื้อตัวละ30บาทนะคะแสกพี่มดคิดตัวละ50บาทนะคะสรุปเซตเนี้ยรวมแล้วนะคะ 1,200 บาทรวมส่งนะจ๊ะดู detail ดิมันน่ารักมากเลยน่ารักมากทุกตัวเลยนะคะอันนี้มี detail เนาะใส่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นจุดเนาะเป็นลายจุดน่ารักลายทางน่ารักคือโดยตัวพี่มดเองเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าลายจุดตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเนี่ยอันนี้แบบนี้ก็น่ารักเนาะ นะคะนี่ก็น่ารักนี่น่ารักทุกตัวเลยชุดแสกนะ แล้วก็เป็นโทนสีแบบว่าคลาสสิกนะคะดำๆขาวๆน้ำเงินน้ำเงินเนาะทั้งหมดเซตเนี้ย 1,200 บาทรวมส่งนะคะ อันนี้ก็น่ารัก 1,200 บาทรวมส่งเลยนะจ๊ะ แล้วก็ได้ภาพตามนี้ทุกตัวนะคะโอเคไหมสวัสดีจ้า